สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่ 1 ของคำถามยอดฮิตของคุณแตงโมนะครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ และคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ วันนี้เรามีคำตอบในหลายๆคำถาม เพื่อหลายๆคนที่ยังสงสัยจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนของเธอในพระเยซูคริสต์ครับ
นางฟ้ากับลูกของพระเจ้าความหมายแตกต่างกันอย่างไร
นางฟ้าคือนางในเทพนิยายที่ถือว่าอยู่บนสวรรค์ นิยายคือความคิดที่มนุษย์สร้างขึ้นตามจินตนาการของตนเอง นิยายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพ.ศ. 2525 ให้ความหมายของนิยายไว้ว่า หมายถึงเรื่องที่เล่าต่อกันมา หมายถึงความไม่แน่นอนหรือไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มีการแต่งเติมเสริมต่อบางตอน บางเรื่องราวที่ต่างไปจากชีวิตจริง เช่น เกิดเป็นลูกสัตว์แล้วมาใช้เวทมนต์คาถาให้กลายเป็นมนุษย์ได้ในภายหลัง เป็นต้น ลูกของพระเจ้า ความหมาย แต่ส่วนคนที่ยอมรับและไว้วางใจพระองค์ พระองค์ให้สิทธิพวกเขาเป็นลูกของพระเจ้า ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 12
ทำไมคุณแตงโมถึงไม่ได้รับความยุติธรรม
เรารู้ว่าพระเจ้ายุติธรรมเสมอ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังรู้ว่าทุกคนที่เป็นมนุษย์มีบาป และมันไม่เกี่ยวกับอดีตหรือเวรกรรมที่เราได้ทำมา แต่บางครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่เรามองไม่เห็น สำหรับคริสเตียนนั้น เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ใช่แค่พระเจ้าเท่านั้น พระเจ้ารู้และเห็น แต่ไม่ใช่เวลาของพระเจ้าที่จะลงโทษพวกเขาตอนนี้ และพระเจ้ามีแผนการของพระองค์ ในพระธรรมของโรมบทที่ 3 ข้อ 23 ก็ได้กล่าวไว้ว่านะครับ เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และในพระธรรมของยอห์นบทที่ 16 ข้อ 32 ถึงข้อ 33 นี่แน่วันนั้นจะมาและเวลานั้นก็มาถึงแล้ว ที่พวกท่านจะต้องกระจัดกระจายไปยังที่อยู่ของท่านแต่ละคน และจะทิ้งเราไว้คนเดียว แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะพระบิดาสถิตอยู่กับเราเราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว
จะแน่ใจขนาดไหนที่คุณแตงโมจะได้ไปสวรรค์
ในพระคัมภีร์พูดว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเราแล้ว ท่านก็จะได้รู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระองค์ และได้เห็นพระองค์ ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 และ 7 เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ ผู้ทรงใช้เรามา ผู้นั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ยอห์นบทที่ 5 ข้อ 24 คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นคืนมาจากความตาย ท่านก็จะรอดด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อ 9 และ 10
ท้ายที่สุดนี้พระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะตายอย่างไร การตายของเราก็จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ และชีวิตของเราทำให้ผู้คนมากมายได้รู้จักพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา หากมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยที่ต้องการให้อธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง หรือจะทักถามไปในเพจก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ 2 นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ